ค่ะ
สวัสดีครับ อุ๊ย คือสวยแท้มื้อนี้
วันนี้ เราจะเดินทางต่อนะคะไปที่อุบลราชธานี
เหลื่อมตาบ่ แสบตาบ่ แสบบ่
แถบแดงค่ะ
คัน คันบ่แสบก็บ่เห็นหุ่ง
แมน
น้องเอนะครับเอ้า
ต้องใส่แสงค่ะ
คือสวยแท้มื้อนี้
ส่วนเกียร์เคียน้ำ
วันนี้เราจะไปไหนต่อ
วันนี้เราจะไปอุบลราชธานีค่ะไปแบบว่าไว้อะไรไปงานไว้อะไรของเจหลี
ครับ
กับภรรยาของป๋าช่วยนะคะ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา
ใช่
ใช่
ว่าแม่
พี่น้อง มานี่ มายืนทางนี้
ใช่
เนี่ย สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เต้ยลาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จะไปไหนต่อเนี่ย
สิไปอันสิเดินทางไปอุบลต่อจ้ะ
ไปกับระน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะกับพี่เอ๋
อืม เอด้วย สามคน
แมนจ้ะ
สามคนหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
มาทางเดียวกันไปด้วยกัน
แมนไปร่วมส่งสการเจหลีนะคะ
อืมนะครับ นางเอกช่องของเรานะครับ น้องปาย ยิ้มหวานๆอาทิจิก <laughs> น่ารัก น่ารักหน่อย เป็นคนที่น่ารัก เอาน้องเอ เอา เอาขึ้นน้องน้องปาย
เฮ็ดแน่เฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยว
แบบได้ล่ะ
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขึ้นน่ะโอ้ยเฮ็ดเดี๋ยว
น้องเอ๋อ น้องเอ๋อไหม่เห็นน้องเอ๋อ
น้อง น้องเอ น้องเอ
เฮ็ดคือ
น้องเอ๋อ
อุ้ยประตูประตูสิตีน้อง
เออเออแม่
เป็นจังได
น้องฮะ
ประตูซีตีหัว
นี่เด้นี่ล่ะเอ๋อแล้ว
นี่บ่เออบ่ นี่บ่เออ อุ้ย อันนี้น้องปาย อันนี้น้องเอ
นี่ เจ้าเจ้าเฮ็ดหน้าคือเออเออไหม
อันนี้น้องเอ๋อ
คุณละ
โอ้ย
เห็นบ่นี่ก็สาขาเดียวกันนี่
เออเออ เออ เออ เออจริง ขนตาล่างนั่นถอดออกแน่ ถอดแต่ขนตาบน
ไม่ได้ติดค่ะ
เอาเหรอ เอาวันนี้ จะล้างหน้าไหมนี่ หรือว่าแต่งหน้านี้ไปเลย
ไปแล้วพี่ไหม
ไม่พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องล้างไหม
ฮะ ไม่ต้องล้างไปเลยหน้า
ไปพี่ไหม
ไปตรงนี้เลยแล้วกันชัยภูมิบัวใหญ่
นี้แหละ อ่า ไม่ ไม่
โอ้ยอีปาย
ดีๆเด้อเอาดีๆเอา
อิหยังชัยภูมิบัวใหญ่
มึงเห็นรูปคุณแม่ปะนี่ปายมึงเห็นรูปแม่ปะนี่
อยู่ไหน
นี่
โอ๊ยแม่แม่เอาดี
ไปไปก่อนไปก่อน
กูเป็นพี่เซนเตอร์นี่
เอาอีหลีบ่นี่
ย่านย่าน
อันนี้ไม่ใช่ชมพู่เหรอ โอ้ อันนี้แอน อรดีมันก็ฮู้
ๆโอ๊ยอีกแล้ว
เอาบ่บ่มีผู้ถ่ายเนาะ
เออเออ
เขาหนีเบิดแล้วแหมเก็บ
เออเป็นดารา
เออ เก็บของแล้วเขาหนีเบิดล่ะ โอ
โอ้ยร้อยห้าสิบให้น้องจัง้เนาะ
ยแม่นหยังอะ ค่าหยังนี่
ถ้าเต้น
เต็มยมใจค่า
เอาคือดี
นี่แหละ
เต็มคอ
ที่ที่จ้างถูกสุดในในวงแล้ว
อ๋อ
โอ้ยพอแล้วเนาะ
ร้อยห้าสิบบ่หายเด้อเด้อเว้ย
อันนี้ไง
โอ้ยขอบคุณครับ
บอมีกล่องอยู่ซื้อ
ฮะ เกือบยังอะ นี่ไง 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 นั่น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 อยู่ข้างกองน่ะ
นอนจะไปแล้วนะ
หนุยไปได้ไงพี่ยังไม่ไปเลย ไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน
ก็พี่เขมน่ะหังก็มาถ่ายเนาะ
ก็พี่เก็บของห่างกันแล้ว
โอ้ย เอามาอย่างดักตามมา
ไปไปอย่างอย่างอย่างไม่เฮี้ยน
จ้า
เอาเลยไหมนี่
เอาก็ได้
โอ้โอ้ยมัน
ว่าโทษสอดนะมีพระเอกเลยร้ายล่ะ
เอาเลยไหมนี่
เอาเลยก็ได้
อยู่ใส่น้อเงิน เบิ้มเอาให้ไม่เฮี้ยนก่อนสองร้อย อ้าว ก็สิค่อยใช้นี่ล่ะ ไปอันนี้นำอยู่บ่นี่
แม่นเพิ่นให้ไปอยู่เด้อ
เออ
แล้วเดี๋ยวถามพอทายก่อน
ไป นั่งหยังอยู่นี่
นั่งรอพระเอก
โอ้ ๆ ๆ โอ้ย ข้อยเก็บของแล้ว เขาหนีเบิดแล้วพี่น้อง อืม นะครับ บรรยากาศหลังเต้ยรา อืม ว่าสิมาหายายไลพ้อเลาบ่น้อ อิหยังแม่
น้ำร้อนลูก ไอเนี่ย
น้ำร้อน
จ้า
โอ๊ย ว่ามันกินกาแฟคือจั่งทรงหอมห่วยห่วย
พ่อกินไปแล้ว
อืม ไปตลาดทางใดมื้อนี้ได้ไปตลาดอยู่บ่หรือจั่งใด บ่ บ่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไป
วันนี้ไม่ได้เลี้ยง เพราะว่าวันนี้ไปงาน
จ้า
วันนี้ไปงานเจ๊หลี
ไปน้ำกันเบิดละมั้งลูก
ครับ ก็เลยได้พักผ่อนแล้วก็ลงกรุงเทพเลยเนาะแม่เนาะ เอา ๆ ๆ ๆ ซดน้ำร้อนคุณแม่เลา อืม สองเฒ่า เฮ็ดหยังอาจารย์ อิหยังน่ะปลาอีฮือ <laughs> กินง่ายแท้ <laughs> ปลาอีฮือกับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย อั่นเงินทองเอาไปไว้ไสเบิด
ไปซื้อไปฮื้อน้องเขาเจ้า
ฮะ
เขาเจ้าว่าตัวที่หาบาท
เงินทองไปไว้ไสเบิด
ถุงตัวนั้น
โอ้ย พ่อ
เป็นบอกที่ยังพ่อหวังบอกอยู่สอบที่หาสอบที่หาไก่พ่อพ่อหม้อมัดปากแล้ว
อืม พู้นน่ะ <laughs> โพดโพ โพดโพ พี่น้องกินง่ายอีหลีสองเฒ่าแหม ข้าวเหนียว
ยากก็ยากคือกันล่ะ
ข้าวเหนียวกับปลาอีฮือ
มันบ่มีแนวกินเลยถ้าได้ก็เก็บเบิดอ่ะ
เออ ไฟก็บ่ไต้บาดนี้ ย้านหมู่ <laughs>
ปานไหนยังมีกูไม่เห็นอยู่
โอ๊ย กล้องข้อยก็ส่างจั่งไห้มาเห็นแท้วะ เอา ๆ ๆ ๆ แซ่บแซ่บครับ เอา น้อย ไปไส อย่าฟ้าวไปท่าแหน่ เบิ่งก่อนผู้ใดนอนอยู่นี่ <coughs> อืม หน้าบ่ล้างจั่งใดจั่งนอนจั่งซี้พี่น้อง <coughs> อืม แม่ อสม. นอนท่ารถออก เบิ่งพู้นน่ะใส่เสื้ออีน้อย โอ๊ย แม่นเลากินยายไลเข้าไปบ่นี่ โอ๊ย กานต์ชัยเอ๊ย ว่าแล้วอย่าอยู่ใกล้ปุ๊กลุกคักหลาย เรียบร้อยเลยลงไปอยู่ในท้องปุ๊กลุกเลยกานต์ชัย น้อย โอ้ อั่น สาม คือบ่เบิ่งบ่แยงกันแหน่
เดี๋ยวนี้เล็บท้ายอยู่แขวอยู่เด้นี่
ฮะ
เล็บเล็บตีนท้ายอยู่แขวอยู่
เล็บตีนไผ
เป็นไงการใช้คันได้ลงไปฮอดท้อง
โอ้ ทั้งบ่ทันได้ลงฮอดท้องอยู่
คันได้ย่อย
ทันได้ย่อยอยู่
อืม
โอ้ยน้อน้อ ฮึ
อืม
หือ โอ้ย ตื่นแล้วบัด โอ้ย บ่แม่น บ่แม่นกินกานชัยลงไปบ่แม่นตั่วหนิ เจอปากจับเจ้า กัน พี่น้อง เลากินกานชัยลงไป ข้อยว่าแล้ว กานชัยอยู่ใกล้แม่ อสม. คักหลาย เอานอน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  ผู้ใดล่ะบีบแตรให้เจ้าตื่นนี่ จัก <laughs> โอ้ย เต้ยลาแล้วก็บ่ทันหมู่พี่น้อง อันนี้น้องสาม ไปต่อ พ้อผู้ใดต่อบาดนี้ <laughs> ไปมันมืดมืดนี่ล่ะ เจ้าบ่เฮ็ดติแม่ เจ้าบ่เอาจักคลิปติ ยอมแพ้ ยอมแพ้กานชัยบ่ได้เดะ <laughs> แม่นข้อยช้ากว่าหมู่ <laughs> โอ้ย ผู้ใดแหน่นี่ ผู้ใดแหน่นี่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อาบน้ำไปเนาะ
โอ๊ยบ่อาบเดะอ้ายสามมื้ออาบเทื่อหนึ่ง
คือกันเลยค่ะ
แม่นบ่
ว่าแม่นในวัดวะ
อิหยังได้หยังกินกันนี่
นี่บักขาม
มะม่วงกับมะขามครับมาเลย
โอ้ย ว่าแม่นกินข้าว
มีหดเขา
ถ้ารถบ้านมาจอดก็คือต้องรถบัสได้อาย
แม่นบ่
โดยตรงค่ะ
อื ม สิเฮ็ดเฮ็ดหยังหน้ามันแต่งยากกะด้อ
โอ
โอ้
้
สิเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ย่านเพิ่นเผาผิดนี่ล่ะมื้ออื่น
<laughs> แฮ่งสิเฮ็ดนั่นล่ะเพิ่นแฮ่งสิคิดยากอยู่เผาถูกบ่เพิ่นสิว่าอีกล่ะ
ต้องใส่แมสไปอย่างดีเลยนี่สองสั้นเลย
อ๋อ
เออ ต้องใส่แมสน้ำเนี่ย
เอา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 พักผ่อนพักผ่อน
ครับ
ครับ เอารอหยังแม่ ครับ สวัสดีน้องหล้า
สวัสดีจ้า
สิอาบน้ำหรือสินอนนี่
นอนก่อนจะสิไปอาบน้ำ
นอนก่อนจั่งไปอาบน้ำ มันแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นนอนแล้วก็แล้วแม่นบ่
โอ้ยบ่แล้วเด้อ
ฮะ
บ่มีการแล้วดอกเนี่ย
แม่นหว่า
เมียนหนักก็บ่ล่าง
แม่นน่ะเห็นบ่ เอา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 พักผ่อนพักผ่อน
จ้า
ผู้ใดว่า
อืม
นี่ล่ะตอนนี้ล่า
แม่นแม่นแม่น
กินข้าวติครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย ครับครับครับ
ครับผม
คุณน่ะซ้ำซ้ำเศร้าได้นี่เนาะคันแม่นภาษาบ้านเฮาก็ได้
ทำเศร้าทำแบบนี้ครับ
กินข้าวกินข้าว
โอ้บอกครับ
ครับ
มันมี
ไอ้เข็มไม่สิเลี้ยงอยู่แล้ว
มันมีหลายซ้ำนะครับ
ไอ้เข็มไม่สิเลี้ยงค่ะข้าวเจียวอะอาจารย์เนี่ยนะ
เอากล้องพร้อม เจ้าเสียจังไดบัดนี้เอา
โอ้ย ตายแล้ว
แต่ว่า
โทรศัพท์ข่อย
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหมดครับ
เสียงเขาว่ากล้องเนาะ
โทรศัพท์ข่อย stop เลยเมื่อกี้
ไอ้เข็มที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอยู่บนเสือเนาะ
ไอ้เข็มเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมาแม่
โทรศัพท์ตีลังกาครับ
นั่นเสียนใหญ่ก็เอาเสียนใหญ่มาลดแม่
อืม เอาเต็มที่รถแม่เบิดยังแม่ เออรอดตายไปข่อย
นี่ล่ะพระเอกเข็มเป็นจังซี่ล่ะ
เบิดแล้ว
คนจังซี่ล่ะ
เบิดแล้วจ้ะเอากะว่าที่เลี้ยงเนี่ยแม่มีเท่าไหร่เนี่ย ปุ้มมาให้หมดเลยสิ้น
อาจารย์นั่งตีได้แบบมันมั่วตัวหนึ่ง
ฮะมันหน่อยไปหรือเปล่า
ค่ะแล้วอาจารย์มั่วไป
แอนกินไหม ถ้าแอนกินน่ะ พี่เลี้ยงสองตัวเลย
ไม่หนูไม่หนูหนูเป็นคนไม่กินเนื้อวัวค่ะ อาจารย์ คือทีแรกหนูกินอยู่แต่ว่า หนูมีความรู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ใหญ่แล้วหนูก็เลยไม่กินแล้วตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะ
งั้นงั้นจะกินอะไร
ตั้งแต่ประมาณหนูอายุสิบหกสิบเจ็ดค่ะ หนูก็ไม่กินตอนนี้หนูยี่สิบแปดแล้วอาจารย์หนูไม่ค่อยกินเลย
เพราะว่าแอนกิน เพราะว่าแอน กินกินแต่เนื้อจระเข้
เนื้อไก่กับเนื้อหมูค่ะโอเคอาจารย์อาจารย์ไปเรียกคนเดียวนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะจะเห็นหน้าหนูไหมน่ะ
เอา
คิวมินซี
เว้ยอย่าไปเปรียบเทียบกับเขา อันนั้นเขาชมพู่อารยา
ผมกับว่าอยู่ครับ คืออยู่ครับ คืออยู่ครับคืออยู่ครับ
คือว่านั่นที่หนึ่งอาจารย์ขั้นบอกว่าบ่คือหรือบ่ได้กินฟรีเด้อเขาบอก
ครับ วันนี้ครับไอแอนสวยกว่าชมพู่อีกครับ
เลิศ
ผู้ใดสวย
ไอแอนแล้วครับ
อาจารย์ก็จริงใจแห้งนี่ดิ
เอาผมบอกอีหลีดิ
นั่น
เบื้องหน้านี่ครับเบื้องสีหน้า
น้ำเปียกผู้สาวเจ้าพาเจ้าไป
อย่าย่างไปหาเขา เขาบ่กินปลาอีฮื้อ
โอ๊ยมันจะเล่นไอ้เบิ้มตอนนี้ขับรถไปไซมือนี่
ให้เบิ่งปากนะ ให้เบิ่งปาก
ไอ้เบิ้มอ่ะบ่สิมาบ่รู้หยังจังไหน
อิหยังอีกเอาเผาอิหยังอีกบาดเออเอา
มือนี่เฮาไปอุบล เจ้าสิไปไสมือนี่
เออ
ผู้ใดเปิด GPS ให้เจ้ามื้อนั้นจะได้อันมาได้จักบาทสองหมื่นอ้าสองพันหนึ่งเฮ้ยข่อยเจ้าหลายกว่านั้นข่อยบอกเลย
โอ๊ย มันเกี่ยว
ครับเลยข่อยบอก
แมนแมนแมน
บอกเลยไอ้เบิร์ดไอ้เบิ่ม
เดี๋ยว โอ๊ยส่ำนี้ก็เอาล่ะพออยู่พอกิน
ใจปะ สนใจปะเฮ้ย
พออยู่ ปวด
ไอ้เบิ่มนี่เป็นพี่น้อง พี่น้องไอ้เขมบ่
บ่บ่เป็น
แต่ว่าหน้าตาคือกันเด้อค่ะคล้ายๆ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
แม่นบ่คะ
แม่น อืม คือแอนส่วนส่วนมากสิไปทางแอนมากกว่า
แต่ว่าส่วนมาก บ่ส่วนมากอั่นคันคนที่มาอยู่นำเรานี่ส่วนมากสิเป็นคนซื่อเดะค่ะอ้ายแอนเข้าใจ
อืม
เจ้าคนมาอยู่นำแอนสองคนนี่ซื่อเบิดอ้ายเอ้
เป็นแนวใดคือว่าจั่งซั้น
ย ฮะเออๆๆๆเออจั่งซี้แหมอ้ายเจ้าเข้าใจบ่คือเป็นฟีลแบบ เออ เข้าใจอยู่เออจั่งค่อยสิแบบจั่งซี้นะสิบ่ค่อยแบบว่า
อืม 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 เขาบ่ทันเข้าใจหน้างานนำเรา
แม่นธรรมดาเพราะว่าเขาคือเป็นคนซื่ออะดีนะคะ เพราะว่าจะได้แบบจริงใจกับเราค่ะ ที่สุดแล้ว
ใช่
ใช่จริง ๆ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ ก็ ก็ว่าเป็นน้อง เพราะ เพราะเราก็ไม่รู้จะไว้ใจใคร
แม่นบ่คะ
ก็เลยเอาน้องมา
ก็
ก็
พี่น้องเราแหมอ้าย
แม่น
เราก็ต้องไว้ใจพี่น้องเรา
อืม
ไฟดูดอ้า
โอ๊ย <laughs> คันเจ้าเบิ่ง คันเจ้าเบิ่งบ่หัวนี่ข้อย
บ่ข้อยถามก่อนไอ้เบิ่มอะไอ้เบิ่มก็อยู่จั่งซี้แบบ แม่น
เอาเข้าไป
ไอ้เบิ่มเจ้าห้ามง่วงนอนเด้อเจ้าขับรถเจ้าง่วงนอนอยู่บ่
อืมว่ามันขึ้นแล้ว
เป็นหยังเจ้าคือนอนบัดนี้อ้ายข้อยขับรถเจ้าคือให้อ้ายข้อยขับบัดนี้
เราจะขับเองเนาะเราอารมณ์เสีย
ติอารมณ์เสียเป็นหยังบ่ทันใจเลา
ตกหลุมอยู่
เจ้าไปต้องบ่เป็นหยังบ่เพราะว่าอั่นเจ้าบ่ชินทาง เพราะว่าเจ้าบ่ค่อยได้แบบเดินทางแม่นบ่ล่ะเจ้าก็บ่รู้ว่าแบบ
มันบ่แม่น มันบ่แม่นบ่ มันบ่แม่นบ่ชินทางเขาบอกว่า ขับอย่าเกินเก้าสิบนะ โอเค ตอนเราบ่หลับมันก็ไม่เกินเก้าสิบ แต่พอเราหลับไม่รู้มันวิ่งเท่า
เอ
ไร
ติบ่แต่ว่าเขาเขาเข้าใจเดะแบบบางบางเทื่อเราบ่ชินทางเราก็เราเราก็บ่รู้ว่ามันเป็นแบบอิหยังแบบใดจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ๆๆ ไม่ คือยัง บาง บาง บางเทื่อบางทีคนกับรถอะ มาขับกันใหม่ใหม่ก็ยังไม่คุ้นกัน การปล่อยคลัตช์ปล่อยหยังจั่งซี้เนาะ
คืออยู่ด้วยกันมากี่ นานเท่าไรแล้ว
หมายถึงว่า
เนี่ย
อุ อุ้ม อุ้มเหมือนเลี้ยงมาแต่น้อยน้อยพู้นแหละ
กี่เดือนแล้วที่มาอยู่ด้วยกันแบบ
โอ๊ย นึกว่าแม่นอยู่ร่วมชีวิต อยู่
โอ๊ย ขับรถ
จักเดือนวะ เดือนสองเดือน
ธุระ
สองเดือน
สองเดือนเออ
จ้ะ
โดย
โดย อิหยังทางนั้น
โดย สองเดือนสองเดือนแบบว่าขับรถมานำกันพี่น้อง ต้องให้กำลังใจ
อืม
ให้กำลังใจเบิ่นค่ะ ต้องให้มาลัยน้ำใจเลาหลายหลายว่าแล้ว ไอ้หล้าเป็นจั่งซี้ตลอด ชอบแบบอื้อ acting เรียกร้องความสนใจไอ้หล้าเป็นจั่งซี้ตลอด อีหลี ไอ้หล้าเลาเป็นจั่งซี้ข้อยชินข้อยชินนำเลา
ไปเม้าท์มอยทางนั้น
แต่ว่าคือความหมายอั่นเวลาเจ้าอั่นเอาอั่น GPS ให้อ้ายเลาจะต้องอธิบายให้มันชัดเจน
ไม่ใช่ ว วันนั้น
ขนาดข้อยอยู่อ้าขนาดเบิ่งนำชำนาญนี่ข้อยยังต้องอธิบายว่า นี่เด้อ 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 นี่เด้อข้อยยังต้องอธิบายเลย
ใช่ ไม่ วันนั้นน่ะเปิด GPS ไปพิบูลใช่ไหมแต่มันไปทางหลวงพิบูลไง
อืม
ซึ่ง ซึ่งมันอยู่ศรีสะเกษ เดี๋ยว
พายุมันจะโซนเดียวกันเนาะ
เอา เอามื้อนั้นเปิด เปิดมาตลาดอะไรนะ ตลาดเจริญศรี แล้วอุดรก็มีตลาดเจริญศรี
ใช่
ปึ๊บมันก็แล่นก็งงคือกันว่า เป็นหยังเบิ้มคือบ่ตรงไป คือเถียงมันก็บ่ได้เพราะว่า GPS มันพาไปยังไม่นอน
ถ้าก็นอนบ่
คือก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเบิ้มไม่ตรงไป แต่เบิ้มฉีกออกมาทางซ้ายเพื่อที่จะไปทางขอนแก่นทางอุดร นั่งไปนั่งมาได้ประมาณ10กว่าโลนึกขึ้นได้ว่า ไปอุดรหรือเปล่า ฮะ เปิดเบิ่งอีหลีแม่นอีหลีไปอุดร
อันโทษนะจ้าอันพอดีน้องน้องน้องโบใส่เจ้าไปเอาน้ำตาล
เอาล่ะจ้ะ เอาล่ะไป
สู้ได้ถ้าต้องสู้สู้กับสู้กับสิ่งที่อยู่ข้างในอะไอ้แล้วไม่ใจเจ้าเด้อคอยคอยอยู่ทางเจ้าอ้ายทุละ
อีหละเว้าหยัง
โบ
อิหยังอีก
กินอะไรหมู
กินนั่นแนวอิหยังเพิ่นว่าเพิ่นมีหยังเพิ่นก็ใส่ให้ว่าซั่น
พริกปอ
อย่าโมโหลูกไปทั่วทีนั่นเนี่ย
โบมานั่งทางนี้เร็วมาจังแจ้ง
พริกปอ
ป๊าดพี่น้อง
แย่งอยู่เดี๋ยวหมูญาติกินไปนั่งนั่นน่ะ
เมื่อก่อนนะโบ้กินน้ำตาลไม่เคยเหลือนะครับ
โอ้ยน้ำส้มนะ
อะไรก่อน
หลังๆมานี่กินพริกหมดเลย
มันจังสวง
โพดโพ
โบมานั่งทางนี้สิมันจะได้แจ้ง
น้ำปลาอยู่ไหนอะ
น้ำแม่นหยังล่ะบ่มีปัญญาทายคือเขาอะเว้าให้ผู้นั้นเว้าให้ผู้นี้
เอามีปัญญาไทยมีอยู่แต่ว่าบ่มีปัญญาลงนี่ <laughs> เอาตั้งไหนได้อยู่นี่ศูนย์ให้มุเจ้าสิได้เบิ่งบ่พี่น้องคลิปข่อยนี่
ได้เบิ่งอยู่ดอกเราออกจากนี่ก็มา
แม่เออเออ
อา
ไม่ถงไม่ถามตัวครับ
อุ๊ย เจอนางเอกช่องอีกแล้วอิหยังนี่ โอ๊ยว่าสิเฮ็ด10นาทีมันสิได้ชั่วโมงหนึ่งพู้นอ้ำหนึ่งสะเออ
กล้วยแม่มดกล้วยแม่มด
เออ
อันนี้คนกล้วยแม่มด
เออกล้วยกล้วย
กล้วยแม่มด
นี่พี่น้องเบิ่ง
กล้วยกล้วย
ข่อยกันนะหมอ
กล้วย
อร่อยมากเลยนะ
อายแล้วบ่กิน
กล้วย
คะ
กล้วยทอด
เกี่ยงวัดเนี่ยคักแท
เอาไว้ให้หมู่กินแหน่
้ น้ำซุป
โอ๊ย ลงอีหลีพี่น้อง
ค่ะขอขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะเสียงกิ้วมันจะกินต้มปลาฝา
อันนี้คือพี่ๆน้องๆเพิ่นฮักฮักวัดชีวดลแรง
ลูกขยง
หากเราตัว
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ยิ้มแน่ยิ้ม
เอาแม่
ยิ้มแน่
แน่ก่อนป้า
เออ
ดวันแม่พองศรีวรนุช
เอาใครใคร ใครรักวัดจริง ๆ ผู้ผู้ใดผู้ใดฮักวัด
แม่พอง แม่พองศรีวรนุช
ไม่ใช่ ใครรักวัดจริงๆน่ะ คว่ำถ้วยวัดเลยเอา
โอ้ย
เอาบ่
อันนี้เลิศ
สะเอียก
นี่บักพริกนะบักพริก
แมน
พริกกรอบ
เออพี่โคเนี่ยพี่โคเซ่
ขัวคั่วงา
เออคันฉัน
น้องเอ
แซ่บปากแดง
คันฉันเป็นเธอฉันสิบ่อ่าน ฉันสีเทลงเลย
มา
เฮ้ย
อ่านอ่านซื้อคนทำก่อนสลับเล็ก
เฮ้ ย
มารับสลับเล็กให้ซอยกัน
พี่น้องอันนี้คือ signature ของร้านยกสด
เออ เฮ้ย
กล้วยฉาบ
เราจะมีข้าวฉาบโรย
เออ
เสร็จไปแล้วก็
เฮ้ย
พี่น้อง
โอ้ย มันสิยึงกล้วยละ
พี่น้องเห็น
มันจะได้ความกรอบและความหวาน
พี่น้องเห็นน้ำข้นๆว่าแม่นหยังเทชชู่
เฮ้ย
ทิชชู่น้ำข้นๆนี่คือทิชชู่
เนี่ยคือเราจะได้ความหวานของกล้วย แล้วเราจะได้ความกรอบกรอบของกล้วยฉาบ
แล้วกับความชมพูเย็นตาโฟของทิชชู่
คุณพี่ใส่อะไรยังไงลงไปในถ้วยบางค่ะ
นี่ทั้งผุนทั้งผุนได้ไต้ไฟกินครับ
นี่ตัวนั้น
มีส่วนรวมมาเฮาอะ
ว่าแต่กินดีตัวนั้น
ไม่มีหมูเลยมีส่วนรวม
ทั้งผุนได้ไต้ไฟ
มาก็ฮักพ่อคือเก่าหั่นล่ะ
คนขับรถหิวข้าว
แม่โตเหลือบักหลายนี่แม่มานั่งน้ำมู
ฟ้าจะมารับพ่อไม่ได้
พ่อฝากก็ฮักพ่อคือเก่าพ่อก็มามานั่งนี่เนาะ
ถ้าพ่อไม่รักฟ้านะ ตารักตารักฟ้านะลูก
นี่ว่าตาต่อ
ว่าจังไหนสัน
หน้าของแว่นพ่อปู
โอ้ยปูกับตากันไล่ๆกัน นกแก้วนอนหลับนกแก้ว อันนี้นกแก้วมาคอ ไปขึ้นรถเขาสิออกรถแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นั่งรอไปกินข้าวเนี่ยกินเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ป๊าป๊า
นี่ไงเส้น
ป๊าป๊า
อยากเส้นแห้งกินไหมล่ะ
เลิกแล้วไม่ได้ไปงานต่อ กินข้าวชั่วโมงกลัวแล้วกินข้าวจามตัวที่เถอะ
เออเลิศเนี่ยกรอบกรอบ
โอ้ยสามได้สี่
อีหยังนะ
พี่กอบเทจ้ะพี่กอบเท
อย่าลืมใส่ปลา
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
อย่าลืมใส่ปลาฝาด้วยนะ ปลาฝาใส่ด้วยปลาฝา
นี่นี่
เนี่ยมันเลิศไหมเลิศไหม
เวลาตักขึ้นมาก็จะเห็นกล้วย
อ่าสรุปคือก๋วยเตี๋ยว สรุปคือ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่
แม่งก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
กล้วยเตี๋ยว
นี่แหละที่มาของคำว่า
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อย่าลืมกินปลาฝาด้วยนะคะ
เพชรเพชรจนตาแดงคุณนะ
เอาเนี่ยเอา
ปวดโพโอ้ว่าคือจิสะใจแห้ง
นี่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อืมก๋วยเตี๋ยว ช่าง
นี่นะก๋วยเตี๋ยว
ว่าถ้าอยู่ในนี้มันเป็นก๋วยฉาบ
เออ
กล้วย
แต่ถ้า
ไอ้ลง
ก๋วยเตี๋ยว
แต่ถ้ามาอยู่ลงนี่คือ
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อืม
เอาฝาใส่ด้วย
แม่แม่แก้น้ำตาลแล้วแม่
แล้วน้ำตาลเครื่องโล
เก็บแม่เก็บเครื่องปรุงไว้มื้ออื่นจะบ่ได้ขาย
มันไม่มีสัญญาณ
แฟนเหรอ
แฟนใครคือแฟน
แฟนเล่นแฟนยังบ่มีคุยพ่อแค่
โอ้ย
หาศพ
ยังมามีแฟนและแฟน
เบิกไปหน่ามึกไป
ใครเนี่ย
แฟน
คนใหม่เหรอ
โดย
ป๊าป๊าเหรอ
เอาคู่คนเดียวกันก็ไม่เนี่ยล่ะ
โอ้ยแฟนหนูแม่แม่แฟนหนู
ไหนไหนยะเปล่า
เนี่ยเอ้ยหนาวปานนี้สภาพกันใส่พัดลมอยู่
กรณีที่ไปไม่เจอแฟน
ฮัลโหล
มันจะเจอไหมเจอไหม
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
พี่ชาย
อ้าว คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
มันไม่มีสัญญาณ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ก็ยังว่ามันไม่มีสัญญาณจังหวัดไม่มีสัญญาณผู้จักบอ
คุณพี่อะอยู่จังหวัดอะไร
กล้วย
น้ำเบิดเหรอวะน้ำเบิดเหร
น้ำเบิดนี่มีแต่น้ำเอง
อย่างไปเบิ่งในรถน้ำไอ้นั่นเบิ่ม
ศูนย์แล้ว
รถแม่รถเบิ่มน่ะแม่นี่
นี่น้ำนี่ค่ะ
จอดอยู่นี่
คุณพี่มีน้ำกินไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะ
ป๊าป๊าขอน้ำเปล่าหน่อย
คือโลกก่อนเด้
นี่ค่ะ
แม่
น้ำบริสุทธิ์
แม่ไม่มีแล้วแม่หมด
มันบ่แล้วง่ายดอก
น้ำหมด
ไปก่อนมันหล่น
อาบน้ำแน่อาบน้ำแน่
น้ำแร่จากที่ปรส
มาเอาแอนขึ้นรถไป ม่วนกุ๊บถีบอยู่คันได้กวนหมู่นั่นโพดโพ
โทรศัพท์กูไปหยัง
ไปเล็ดแต่ว่ากูยังกูปวดท้องกูด่าเนี่ย
อะไรลิศนะ
กูจะไปกินน้ำมันเสืออยู่
โอ้ยมันเป็นหมูอยู่
โอ
โอ้ย้พี่ลา
เว้ยหมูเฮีย
พี่ลาทำไมเป็นคนอย่างนี้
ต้องไปตบมา
กินกินกินปรุงให้เขาแล้วก็กิน
อ่ะ มาอืมกูว่าศูนย์
นี่ล่ะพี่น้อง เอา
อ้าวนี่
ไม่นี่หมูนี่หมู
เออเอา
เอานี่ออกเอาอะไรนะโทรหา
เอ๊กินก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวของแท้
เอา
โอ้ย
ก็บ่แล้วเนาะแอนว่าเอาอีกเนาะคลิปนี้สิได้สม
พี่มาเฮ้อนะกูก็เลยมา
กินไป
เอาพี่น้อง
รสชาติที่จังอันตำหุ้มไม่เพิ่งนะ
ปะระรำร่ารำร่า
ไปยังบุงตัว
หวานหวาน
ขอบคุณ
ไรบอก
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม
แม่มันหวานฝาดฝาด
ตม
บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
อีกับว่าจีได้สูมันเป็นคนปรุงเองมันไม่น้ำส้มมันจะขวดมาได้
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับคลิปนี้อยู่ดีแม่งทุกท่านทุกคนครับนะครับ โอ้
บาย
ย
แม่เจ้าเป็นคนปรุงเจ้าก็กินเบิดเลยบอก
อยู่ดีแม่งครับพี่น้องลำด้วยลำด้วยทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
บา ย
รอแป๊บ เดี๋ยว
ไปแล้วพี่น้อง
ไม่เอารอแป๊บนึง
จะคือบักเบนอยู่ไส.